นี่ เรียบร้อยไหม อยู่อยู่ ว้า น้ำตาล เออ อยู่ เอาเอาเอา อี เอาอยู่ เอา โอ้ เออ ได้ เออแก้ว นี่ เรียบร้อยไหม อยู่อยู่ ว้า นี่ โอ้ออก นี่เรียบร้อยลูกนี้ เออจัดไปอย่าให้เสีย โอ้ เออ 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 ได้ เออ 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 หนาว โอ้งามอ่ามาแล้วลูกนี้เรียบร้อยไหมไป อ้าวยกแล้วว่าไง สวย เรียบร้อย เออ ออก พี่น้อง ครับ
เอ้ยสุดห้อง
<laughs> ดี พี่ชัดชงแล้ว เนี่ย สวย สวย อ้าวเรียบร้อยครับ เออ
เอาไปแม็ก
ว้า อืม จุกสิขึ้นปะ ขึ้นมาปะ ขึ้นไหม
เอาแม่ เออจังสี่นะแม่เฮ้ย มาแล้วมาแล้วลำ
โอ้ ดีอ้าวจวด โบ อยู่ อยู่ ได้เสยอ่ะ เออ อยู่ อยู่ เออ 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 มา เดี๋ยว นี่แหละ เปิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้มือ เฮ้ยอยู่ปาด เออ
เฮ้ยแตก
เออ เออ
เอาว่ะมีอาการว่ะ
อ่า
เด็กเว้ยเอาแล้ว
เออ นี่ สวยเปิดขนาดนี้เนี่ยเรียบร้อย เออ
ไปป่าแดนเลย
เออ
แตกแตก แตกเออ
ว้า
เร็ว เวลา
เออ โอ้นิดเดียว เออ สวย โอ้ ได้อยู่ เรียบร้อย เออ
เฮ้ยหัวหัว ว่าแล้ว
อยู่อู้
เอาเลยเมฆเอา
เออ
เมฆเอา
เว้ย